โยสวัสดีทุกคนเราอยู่กันใน map ขุดเหมืองวันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนทุกอย่างเลยนะที่ผมรู้มาณตอนนี้เวลหกสิบหกนะครับเร็วข้างสวยก็เลยไม่ได้ฟาร์มต่อนะ <laughs> โอเคก็ก่อนเราไปดูคลิปแล้วก็ขอแยกขายของก่อนละกันนะ สำหรับใครที่เล่นแบบนี้นะผมมี ไอ ดี ไก่แนะนำจากร้านKawipช็อปเลยก็มีก็มีเผ่านางฟ้ากระเป๋าปีศาจจำหน่ายให้ทุกคนเลือกสรรเล่นเลยแล้วก็แบบอื่นมากมายเลยนะจ๊ะ ลิงก์ร้านเนี่ยใต้ล่างคลิปเลยนะครับคนดูเผื่อสปอนมาดูนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ให้นะแบบว่าคลิปโปรโมทมาให้คลิปนี้เลยว่าโดนสดไปก่อนละกันนะเริ่มจากที่ ยู ไอ ก่อนละกันเนาะซ้ายบนนะครับผม ซ้ายบนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของที่ใส่โค้ดแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับผม โอเคต่อไปให้ทุกคนครับกดตัว ทีครับถ้าเป็นมือถือก็กดตัวกระเป๋าข้างล่างนี่ครับนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ อันแรกเนี่ยก็คือที่เก็บของนะครับผมเอ่อความจุเนี่ย ถ้าถ้าถ้าไม่เติม part นะความจุกระเป๋าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามเลเวลของเรานะประมาณนี้คนดูนี่ อ่าไปก็เป็นแบบอุปกรณ์นะครับผม นี่เลยนะครับเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะครับ อ่ะแล้วก็สามารถใช้เงินในเกมเนี่ยเพื่อปลดล็อกช่องอุปกรณ์เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่จะว่าตันเท่าไหร่เอาเป็นว่าซื้อได้แหละนะครับนะว่าแบบเออช่องเต็มอะไรเงี้ย โอเคต่อไปเป็น ตัวของอัญมณี อ่าไม่ใช่นี่ <laughs> เป็นตัวของ achievement นะ achievement แบบว่าเราเคยเจอแร่นู้นแร่นี้หรือยังอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็เป็นแร่ผมเจอมาแล้วนี่ผมเจอมาทุกแร่นะคุณดูผมขายแค่ตั้มกอบลินเพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเพราะว่าขี้เกียจนะไม่ใช่ตังโคตรเยอะเลยนะ <laughs> เนี่ยผมก็ ปลดล็อกมาทั้งหมดแล้วตู้หินในเกมนี้เลยนะครับต่อไปเป็นอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยผมก็น่าจะยังไม่หมดนะเนี่ยขาดหนึ่งขาดหนึ่ง เอ่อขาดอีกหนึ่งขาดโอ้อันนี้อันนี้ขาดบานเลย <laughs> นะ โอเคประมาณนี้นะครับผมนี่ขายหนึ่งด้วยอันนี้นะครับ ต่อไปเป็นศัตรูนะก็คือพวก monster นะครับ เอ๊ะเอ๊ะตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะ slime เหรอ โอ้ขาดหนึ่งตัวโอเคช่างมันเถอะอ่ะต่อไปเป็น อันนี้คือ สิ่งที่เราทำไปในเกมนี้นะครับแบบว่าพวกแบบประวัติของเราอะไรเงี้ยมันมันสามารถดูได้นะว่าเออทั้งเกมเนี่ยเราเราทำอะไรมั่งนะเช่นผมก็แบบว่า เอออาจจะแบบขุดเหมืองเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เซ็งกระตายไม่แหละแล้วนี่ ฆ่า monster ไปเก้าร้อยตัวแล้วก็ขุดแร่ blah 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 นะครับนี่ ผมเล่นไปประมาณเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ถึงหนึ่งวันนะเนี่ยยี่สิบสามชั่วโมงเนี่ยอีกเดียวก็ถึงแล้วแต่ว่าคือผมเล่นเกมนี้จนแบบว่า เอ่อไปถึงด่านสุดท้ายอ่ะคือแบบว่ามันมันจะมีแมกมาแมกมาด่านท้ายอ่ะไอไอที่แบบขุดขุดหาหินแมกมาเออข้างล่างนะครับผมเล่นแบบสักแค่สิบชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคือเกมนี้ไวมากนะครับอ่าไปเป็น quest นะครับนี่ เนี่ยดูได้อ่ะแต่จริงจริงเราอ่านซ้ายซ้ายมือก็ได้แหละนะแต่แบบใครบอกว่าเออมือถือจอเล็กกันแล้วก็มาเปิดตรงนี้อ่านได้นะครับ อ่า shop ก็ไม่มีแล้วขอเติม blah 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 นะครับอ่ะแล้วก็เนี่ยเผื่อใครสงสัยนะครับว่าสุ่มเผ่าตรงไหนก็นี่เลยในสุ่มเผ่านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้ใต้ล่างคอมเมนต์เช่นเคยนะนะครับนี่ก็สามารถสุ่มเผ่าได้นะประมาณนี้นี่ แต่ว่าผมก็ ไม่สุ่มมานะผมผมดองแล้วเพราะว่าโอเคแล้วเผ่าเผ่าเผ่าตอนนี้คือโอเคแล้วคือนางฟ้ากับตัวของ คนแคะนะครับเนี่ย พอใจแล้วนะครับไม่เอาต่อแล้ว โอเคมา ยู ไอ ก็หมดไปแล้วต่อไปก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับผมนะอย่างที่สองเลยนะครับผม ก็คือการตีบวกอาวุธที่ไปตีบวกการคราฟอาวุธการคราฟอาวุธนะครับ บางคนสงสัยพี่ครับ ถ้าเราเนี่ยอยากจะได้อาวุธที่มันดีขึ้นเนี่ยเราควรทำยังไงเราควรใส่แบบนี้ไหมอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง ถามว่าได้ไหม อ่า แนะนำว่าอย่านะฮะ <laughs> แต่แต่ว่าถ้าต้นเกมก็ได้แหละแต่ว่าถ้าแหลกกลางๆเกมแล้ว late game อย่าทำอย่างนี้มันเปลืองแร่นะ แนะนำนะครับผมก็คือ อ่าอย่างละสิบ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 นะครับ ทำไมต้องแบบอย่างละสิบสิบเพราะว่าการที่แบบว่าเราลงอย่างละสิบเนี่ยคุณดู มาทำให้ตัวอาวุธของเราที่แบบอ่ะอันนี้คืออ่ะนี่สิบอันนะครับ ดูสังเกตสังเกตซ้ายมือนะ นี่สิบอันอันนี้สิบอัน อ่าแล้วก็อันนี้สิบอัน เห็นปะ นี่ อ่ะอาจจะเพิ่มลูกตาไปสี่อ่าเห็นปะนี่เลยเห็นปะเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตรงคูณเนี่ย ตรงคูณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะเห็นปะ นี่ อ่าลดลดนี่ก็คูณเห็นไหมนี่ ของของก็จะว่าดีขึ้นเอาเนี่ยลดลดลดไม่ได้ อันนี้หายอ่าเติมเติมเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหม ไอไอตรงคูณนี่คืออะไรเป็นการแบบว่าเพิ่ม base stat เริ่มต้นของอาวุธนะ ถ้าถามว่าเนี่ย พี่ครับผมอยากได้แค่ขวานอย่างเดียวเนี่ยทำยังไงใช่ไหมเนี่ยก็ประมาณเนี้ย เห็นปะเนี่ยก็ขวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกไปเนี่ยล็อกอันนี้อันนี้คืออันนี้คือการันตีมึงได้ขวานแน่ๆอันเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้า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 เลนแล้วก็อาจได้ข้างล่างอะนะ แต่จริงๆก็เนี่ยอันเนี้ยอันนี้เป็นไว้ทำแบบความทำขวานใหญ่อ่าใครทำขวานใหญ่ คือ อุ้ยสูตรสูตรเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะ มันบอกไม่หมดหรอก <laughs> คือสูตรเกมนี้ในการ craft มันก็ค่อนข้างเยอะนะเอาแบบว่าเอาแบบว่าความเคยชินละกันนะว่าเราใช้แร่อันไหนประจำเนี่ยที่แบบผมใช้เนี่ยประจำเลยนะ อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ เอ่อ อันนี้แต่ว่ายังไม่เยอะนะเดี๋ยวมาอันเนี้ยแค่เนี้ย <coughs> เนี่ย แค่เนี้ย เราก็การันตีหมัดแล้วเห็นปะนี่เห็นปะนี่สามแร่ได้หมัดแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากให้หมัดมันแรงกว่านี้ก็แค่เติมไอ้สามแร่นี้นะครับส่วนช่องสี่เนี่ย เอาจริงต้องเติมก็ได้หรือเติมไม่ได้แล้วแต่นะเอาแบบว่าเติมแบบเป็นหินแบบ สถานะอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็บางแร่เนี่ยโอ้โหยาวมากเลยนี่คือคือบางแร่เนี่ยก็ดู บางแร่เนี่ยเวลาเราเอาไปตีบวกตีบวกกัน เวลาเราเอาไป craft เกราะเนี่ยก็อาจจะได้แบบว่าสะท้อน damage บ้างติดไฟบ้างหรือถ้าเป็นแร่เฉพาะอาวุธเนี่ยก็ก็จะแบบว่าตีระเบิดมั่งตีติดไฟมั่งอะไรประมาณนี้นะครับผม คือแร่แต่ละแร่เนี่ย บางแร่ที่มันเฉพาะเจาะจงจริงๆเนี่ยก็อย่าหาใช้กับอย่างอื่นเช่นแบบแร่นี้ เฉพาะอาวุธเท่านั้น อะไรงี้แบบถ้าเราตีด้วยถ้าเราตีเป็นอาวุธเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดระเบิดมาแต่ว่าถ้าเราเราไปตีเป็นเกราะเนี่ยมันก็จะไม่ได้หายเลยนะเพราะว่ามันคือเอาไปทำอาวุธอย่างเดียวนะครับถามว่าเอาไปตีบวกได้ไหมเอ้ยเอาไปตีเป็น craft เกราะได้ไม่ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ได้พวก buff นะครับแค่แหละก็ อยากรู้ว่าอันไหนมัน buff อะไรก็ไปหาอ่านในเว็บแล้วกันนะครับเพราะว่าคนก็ทำกันเยอะแล้วเรื่องเรื่องอะไรหินพวกนี้นะครับผมขอไปพูดแล้วกันนะมันเยอะนะ <laughs> แค่นี้ก็เยอะแล้วนะโอเคประมาณนี้ในการ craft คงไม่งงใช่ไหม <laughs> อ่ะอธิบายรอบนะครับ อยากได้ของคุณภาพก็คือ อัดไปเยอะนะครับเนี่ย นี่เห็นปะอยากได้ของคุณภาพก็อัดไปเยอะนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะแต่ แต่ต้องเยอะมากสักประมาณแบบไม่เกินสิบอ่ะเออไม่เกินไม่เกินสิบก้อนก็พอแบบแบบสิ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 บแบบช่อง ช่องละสิบอ่ะเออ ประมาณประมาณนี้นะช่องละสิบนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะสูตรสูตรในการค้ามันก็เยอะแยะแหละนะในการตีไอในการค้า <laughs> ไอ้นี่ก็ตีบวกกันเดียวเลย <laughs> โอเคมา เรื่องค้าก็ประมาณนี้แหละนะครับต่อไปก็เป็น เอ่อ enchant อาวุธเนาะเป็นการตีอันนี้อันนี้คือตีบวกจริงแล้วไม่โม้แล้วอันนี้ตีบวกแล้วนี่ ให้เรามาเอานี้นะครับ เราก็ตีไปเลยนะครับสมมตินะผมเอานี้ใช่ไหมแล้วก็ตีไป ไอ้แร่พวกนี้หาไหนหาจากการตี monster นะครับยิ่ง monster ระดับสูงขึ้นอันนี้ก็จะหาแบบ อ่าต้องหานะเพราะว่ามันหลังๆเริ่มใช้ใช้แล้วนะครับผม ก็แล้วหาไปครับอันเนี้ยอันนี้คือแบบ monster ธรรมดาทั่วๆไประดับกลางระดับเก่งขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็โอ้ยมันก็มี monster หลายระดับอยู่กันนะเนี่ย เอาเป็นว่าเราก็ไปตีมันเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ผมก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอหินประมาณก้อนเนี้ยมันหาจากไหนเหมือนกันก็ติดติดตีไปเหอะนะเออ โอเคต่อไปก็เป็นการฝัง rune นะครับผม ฝัง rune เดี๋ยวไปเรื่อยนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ดาบอันเนี้ยผมฝังเป็นของ นี่ครับ เพิ่มฟื้นฟูบางชีวิตนะครับนี่แล้วก็ damage เพิ่ม damage นะครับ อันนี้ดาบผมนะส่วน pickaxe ผมเนี่ย ใส่เป็นขุดแรงนะขุดแบบไส้แตกนะนี่ เดี๋ยวดูไม่ได้ต้องดูนี่ นี่ขุดแบบไส้แตกนะครับผม เออแล้วก็บางคนสงสัยว่าพี่ครับทำไมผมเข้ามาเนี่ย ผมมีดาบนะพี่แต่ผมใส่ rune ไม่ได้ไอพี่คุณต้องไปตีบวกก่อนนะอ่าตีบวกจากไอ้ร้านเมื่อกี้แหละนะครับ นี่ไอ้ร้านเมื่อกี้ ตีไปประมาณสักสามสี่ขั้นนะคนดูมันก็จะ มันก็จะปลดล็อกช่อง rune ให้ใส่นะครับแบบนี้ นี่ครับอันนี้ นี่ตีบวกไปประมาณห้านะ เนี่ยคือถ้าไม่ตีบวกแล้วมันจะไม่ขึ้นนะเหมือนเหมือนอันเนี้ยเห็นไหมคานะผมยังไม่ขึ้นรูนแต่ว่ามันยังยังไม่ตีบวกเลยนะแต่ว่าดาบใหญ่ตีบวกไปแล้วห้ารอบนะก็เลยสามารถใส่รูนได้นะครับผมประมาณนี้ เอ่อเรื่องตีบวกใส่รูนก็พูดไปแล้วนะครับอืมน้ำยาเหรอ ไอ้จริงๆนะ ทุกทุกเกมที่เล่นเลยทุกทุกเกมใน Roblox เลยไอ้น้ำยาเวนเนี่ย แม่งเปลืองตังค์แม่งช่วยหาอะไรกูไม่ได้เลยสักอย่างนะส่วนตัวนะซื้อมาแม่งไม่ช่วยที่อะไรกูเลยนะ <laughs> ไอ้น้ำยาพวกนี้ เราผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะโอเคต่อไปเป็น quest ที่ทุกคนต้องทำนะครับผมก็คือ quest ของตัวนี้นะครับนี่กีตาร์นะครับเพราะว่าเอาไปปลดล็อกตัวของถ้ำนะ นี่เลยนะครับ กีตาร์ เออใช่กีตาร์ถูกแล้ว <laughs> กูหลอนอ่ะเราเรา quest มาเลยครับผมแล้วก็มาเดินมาเรื่อยๆนะ แล้วมาที่ถ้ำขุดเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอ่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีกีตาร์วางตรงนี้เก็บไปปุ๊บขึ้นไปส่งนะครับผม แล้วตัวถ้ำเนี่ยมันก็จะเปิดนะครับถ้ำข้างหลังนะครับก็ใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็เดินตามผมไปเลยแล้วกันอาจเร็วหน่อยนะเพราะผมจะเป็นเป็นปีเอ่อเป็นตัวนางฟ้านะ กินเลย จริงๆเดินไปซ้ายมือก็ได้ว่าผมขอเดินขวาแล้วกันนะไม่ชินนะครับ <laughs> มันชินว่ะ เดินไปเลยนะครับผม ไอ้จริงผู้เล่นใหม่ไม่ต้องไอ้ตัวตรงเนี้ยผู้เล่นใหม่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะเพราะมันไม่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยตรงนี้นะ ปึ๊บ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 ถ้าถ้าพักพาหลงนี่ฮาเฮ้ยหลงจริง อ้าวเฮียหลงจริงเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ได้กลับลงหนึ่งนานเลยเฮียหลงจริง <laughs> โอ้ my god เอ๊ะ อ้าวเชียหลงจริง หลงจริงไม่ติงนาง กระดังติงปิงเลยเนี่ย เอาเฮียกูหลงจริง <laughs> ไอ้สัสเฮ้ยกูหลงจริง ไอ้เฮีย อันนี้หลงจริงไม่ติงนางไม่ตีระฆังด้วยเดี๋ยวนะ อันไหนวะ โอ้ my god เวแล้ว อ๋อ นี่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 เจอ <laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งมาตั้งนานนี่ครับนี่นี่ครับเป็นอาวุธที่บอกว่า end game แล้วนะครับผมใส่ได้สามรูนแต่ว่าผมไม่ใช้นะผมบอกไปคลิปที่แล้วแล้วผมไม่ใช้เพราะอะไรมันไม่เท่นะแมกมาเท่กว่านะ <laughs> แมกมาเท่กว่านะผมนี่แต่ว่าผู้เล่นใหม่เริ่มต้นก็ไม่ต้องมาสนใจก็ได้เพราะเป็นของ late game นะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อตอนเรามีตังก็ได้นะเอาลืมไปว่าของเต็มอยู่ <laughs> ลืมไปว่าของเต็มเอ้ยผมไป craft ให้ทุกคนดูเลยดีกว่าเนาะเออไปสอนทุกคน craft ด้วยแต่ตียังไงอะไรเงี้ยไป craft หน่อยละกันหกสิบหกก้อนเลยอะใช้ไปเหอะนะอันนี้ผมเผาทิ้งแล้วเพราะว่ามัน <laughs> มันหาได้เยอะมากเลยไอ้แร่เนี้ยอือฟูอือซ่าเลยอะอันนี้อันนี้ไม่ต้องทำตามนะผมใส่มั่วเพราะว่าผมแค่เคลียร์ของในกระเป๋าเฉยๆเนี่ย <laughs> แค่จะเคลียร์ของเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับอย่าอย่าใส่ตามมันนี้นะมันเลอะเทอะนะนี่อ่ะไปเอาลืมขายของก็โถเอ้ยเอ้ยจริงๆดาบเราจริงๆดาบเราขายไปเลยก็ได้นี่หว่าไม่ได้ใช้แล้วไอ้ไอ้คานาเนี่ยนั่นสิไปก่อนแล้วกันไปนี่เออโอเคแม่งเอ้ยอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะอุ้ยเดี๋ยวมันเราเก็บไปก่อนอ่ะประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคจริงๆผมเอาอยากเอาไปขายไปเลยนะแบบเอาไปขายแบบสุดๆเลยอะที่เก็บที่เก็บราคาอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เสียเวลานะครับจริงๆเราไม่ต้องใช้เมาส์ก็ได้คุณแต่ว่านี่คือผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับเข้ามาครั้งแรกเนี่ยสำหรับคนเล่นคอมพิวเตอร์นะคนเล่นแบบใน พี ซี เนี่ยเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าเราทำรอบสองเนี่ยเราก็สามารถใช้เมาส์ในการเลื่อนได้เลยแบบอัตโนมัตินะครับผมอันนี้เป็นเคล็ดลับนะไม่รู้มันลับหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้จริงๆไงแบบใช้เมาส์แม่งอย่างเดียวอะระวังปวดนิ้วนะน้อง <laughs> อ่ะอันนี้ก็เล่นไปนะครับเหมือนเกม วาย แปด เลยนะเกม วาย แปด ตีดาบ <laughs> ใครใครเล่นนี่ไม่ใช่นะไม่เกมเกมแม่งหนุกดีเกมนั้นอะโคตรหนุกเลย วาย แปด อ่าตีไปนะครับโอ้ได้เกาะไปอันนี้ก็เป็นการแบบว่ากดจุดนะอ่ะกดให้ตรงนะครับนี่เอาเมาส์จี้ไปให้ตรงจุดนะนี่เอ้าเหี้ยกดไม่ติด <laughs> บางครั้งกดแล้วมันก็ไม่ไปอ่าโอ้ยแย่จังเลย ไม่เป็นไรก่อนนี้เราไม่ใช้อยู่แล้วเดี๋ยวเอาไปขายนี่แหละ อ๋อครั้งท้ายเสือกว่าวอีก เจริญพรโยม เรียบร้อยนะครับได้มาแล้ว โคตรกระจอกเลย เฮ้ยเราขายได้พันกว่าเลยเออ ไอเดี๋ยวลองให้อีกรอบนะครับว่าผมไม่ได้พูดเล่นว่ามันสามารถใช้เมาส์ได้จริงๆนะ อ่าเดี๋ยวใช้เมาส์ให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวทุก โอ้ยเป่าเต็มแม่งเอ้ย <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยเป่าเต็ม ขายแม่งเหลือสองอย่างขายขายไป สองพัน เอามาลุงเอาตังมา อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวทุกคนสังเกตเมาส์นะคุณดูว่าแบบผมแบบใช้ใช้แค่เมาส์แบบเมาส์เลื่อนนะไม่ได้กดนะครับ เห็นปะ นี่เห็นปะใช้เมาส์เลื่อนแบบไม่ได้กดนะอันนี้แบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย แค่นี้แหละนะครับ <laughs> เออ easy easy ปึ๊บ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  เกาะโง่ๆนะ <laughs> ปัก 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 ปักโอ้ช่างมันปัก ปัก ไป จุ่มเลย ว้ายอลามเลย ดีเลิศด้วยโหเรียกกูขนาดตีว่าววะเนี่ย ขนาดตีว่าวยังดีเลิศขนาดนี้โหถ้าตีถูกร้อยเปอร์เซ็นต์จะขนาดไหน โอเค อ่ะไป ต่อไปก็คือจุดขายแร่นะแบบขายแบบสดๆเลยไม่ต้องไปตีบวกและสาระนะ แต่ว่าผู้เล่นใหม่อย่าทำอย่างนี้นะดูมันเปลืองของนะเอาเอาไปตีบวกดีกว่าถ้าถ้าต้องการตังค์นะไอ้ไม่ตีบวกเอาไปคราฟดีกว่าแต่ว่าผมมันหาได้เรื่อยอ่ะคุณดูก็เลยแบบ ขายแล้วกันที่เกียจไปตีอ่ะ ขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับน้องๆพอดีมันเก่งเกินนะเออ <laughs> โม้เหี้ยไม่รู้โม้ไปก่อน อ่ะนี่ครับ เรียบร้อย โอเคส่วนตรงไหนที่สำคัญบ้างแบบโลกแรก จริงๆมันก็ไม่มีนะเราก็ทำ quest ไปเรื่อยนะคือทำ quest คือตามทำตาม quest ไปเรื่อยจนได้ดีมาเป็นประตูนะครับนี่เราไปโลกสองเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก่อนไปนะคุณอธิบายเรื่อง pickaxe ก่อนนะครับ เป็นความรู้สำหรับใครที่เล่น แมปนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นบางช่องหลายๆช่องที่แบบว่าเก๋าเกมและเก๋าจริงอะไรเงี้ยเออเขาแนะนำประมาณแบบว่า ซื้อ ซื้อถึงแค่ตรงอ่าตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ใช่ปะห้าร้อย ห้าร้อยเสร็จปุ๊บบางคนบอกว่าไปโลกสองเลยหรือบางคนบอกว่าให้ไปซื้อ pickaxe ตรงถ้ำก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าไอ ผมรู้สึกว่าเราอ่ะข้ามไปโลกสองเลยก็ได้นะส่วนไอ้ pickaxe ตรงนั้นอ่ะ ไม่ต้องซื้อหรอกนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนแหละนะครับผมอันนี้ไอ้ส่วนตัวนะ ผมแนะนำว่าให้ไปโลกสองเลยนะครับผมโลกสองมาเลยนะครับไปโลกสองเพื่อจะไปซื้อ pickaxe หนึ่งหมื่นเลยนะครับนี่โลกสองมาแล้วนะครับ ให้เรามาซื้อ pickaxe หนึ่งหมื่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้แม่งยาวเลยครับนะ ใช้ยาวจนแบบได้ pickaxe อันเนี้ยนะ pickaxe magma หรือจะกลับไปใช้ pickaxe โลกหนึ่งที่ราคาแสนสองก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมเก็บตังค์จนแบบได้แมกมานะ บางคนแบบพี่มึงแอคหรือเปล่าวะโหมึงเก็บตังค์จากหนึ่งแบบแบบใช้ใช้แค่หนึ่งหมื่นเนี่ยแล้วก็ไปแสนห้าเลยเหรอพี่มึงทำได้ยังไงโม้เปล่า ผมพูดตามตรงแล้วคนดูแม่งเกมนี้หาตังค์ค่อนข้างง่ายนะถ้าถ้าไม่ฟุ่มเฟือยนะคนดูก็คือเราไปฟาร์มใช่ปะ ฟาร์มเสร็จอ่ะฟาร์มไปฟาร์มแร่ที่ไอ ไอเนี้ยมาทำได้คือไปขุดแร่ระดับกลางนะครับ ขุดแร่ระดับกลางเนี่ยแล้วก็เอาแร่เนี่ยไปทำอาวุธนะครับถ้าคุณตั้งใจตีนะแบบไม่ไม่โยนเกมตั้งตั้งใจตีอ่ะ อาวุธหนึ่งอันเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งพัน หนึ่งพันแปดผมบอกเลย ถ้าถ้าถ้าแร่ประมาณแบบก้อนหินระดับกลางนะแบบหินประมาณเนี้ยเนี่ย ประมาณแบบว่าหินโอ้ยเมื่อกี้ขาดไปนี่หว่า <laughs> ไอ้ประมาณเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันนี้หาได้อะไรใช่เนี้ย ฟาร์มไปหรือไปพวก emerald กันแล้วก็สามารถหาได้นะก็ทำไปตั้งใจตีนะ จะได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อชิ้นหรือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่ว่าเราจะตีว่าวแค่ไหนนะแล้วก็มันจะมี quest ลับด้วยนะคือ quest ลิงนะครับผมเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปเลยนะ quest ลิงเนี่ยได้โคตรเยอะนะตังค์อะ ได้ถึงหนึ่งหมื่นเลยนะผมเออ quest เนี้ยหนึ่งหมื่นเลยนะ เดี๋ยวถูกเกาะเปล่าวะไม่ได้มานานแล้ว เอ๊ะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมเกาะไปแล้วเอานี่นี่นี่ฝั่งนู้นนู้น ให้เราเก็บกล้วยมาจากโลกแรกซึ่งการหากล้วยเนี่ยก็ให้เราไปตีหินจากโลกแรกนะครับแค่นั้นแหละนะผมคงไม่ต้องสอนเนาะเออมันหาง่ายได้ดิกล้วยอะแต่มันใช้เยอะนะครับนี่ ก็รับ quest ไปแล้วก็จะให้เราไปหากล้วยสามสิบอันแล้วก็มาส่งให้มันแล้วก็ได้ตังค์มาหนึ่งหมื่นใช่ไหมหนึ่งหมื่นนะครับผมโหโคตรเยอะเลยหนึ่งหมื่นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยตังหาจากไหนใช่ไหมตังเนี่ยก็ไอ้บอกว่าไป craft อาวุธแล้วก็ทำ quest ซ้ายมือนะครับแรกๆก็ง่ายอยู่แหละนะ แนะนำทำให้มากที่สุดนะครับแล้วก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราขายเลยนะคุณดูคือพวกนี้ไอ้พวกไอ้ของตีบวกเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกเศษตีบวกเนี่ย ถ้าต้องการตังค์แบบรีบๆไปนะขายแม่งให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองขายให้ดูว่าได้เท่าไหร่นะ ผมจะขายถึงแค่ตัวของ อ่าสีฟ้าละกันเนาะเพราะว่าสีสีเขียวกับน้ำเงินเนี่ยอาจจะยากหน่อยสำหรับใครใครที่เพิ่งมาโลกสองนะเอาว่าเราขายแบบนี้นี่หินปกติเลยนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะ อันแต่ว่าตัวผมผมไม่ได้ขายอย่างนี้คือขายทดสอบไปเฉยนะ อ่ะไป นี่เห็นไหมพันพันสี่อันนี้คือแร่ไม่ไม่ใช่แร่ไม่โหดเศษเศษไม่โหดนะ แต่ถ้าเป็นเศษแบบโหดๆเนี่ย นี่เลยเศษแบบสีเขียวอ่ะสำหรับสีเขียว หรือสีม่วงอะไรงี้ เมื่อกี้พันสี่นี่สี่พันหก ถามว่าถามว่าคนที่มาใหม่โลกสองฟาร์มไหมฟาร์มได้แต่ว่าต้องมีคนแบกนะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไปสกินมอนนะแล้วก็ให้แบบว่าคนเทพๆตีให้ตายอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคนดู นะ แต่ว่าคือต้องแต่ว่าต้องต้องมีเพื่อนไงไอ้ถ้าโซโล่ก็อ่าต้องแบบว่าเก่งอ่ะเก่งเก่งเรื่องการ parry นะเนี่ยในการกันเรื่องในการกันอะไรเงี้ย แต่ว่าผมผมก็ไม่ได้เก่ง parry หรอกก็เลยแบบว่าใช้ดาบใหญ่แม่งเลยตีตีไปเดี๋ยวก็ตายเองนะไม่งั้นก็กูต้องตายนะแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคส่วนพวก เอ็น พี ซี ก็เหมือนเหมือนโลกแรกแหละไม่มีอะไรนะครับผม นะส่วนพวกนี้ก็เป็น quest นะครับเนี่ยก็ รับไปนะครับนะ รับไปเรื่อยนะที่ผม ที่ผมไม่สอนเดิน quest เนี่ยเพราะว่าเกมมันสอนเดินอยู่แล้วนะครับผม ใช่เกมมันสอนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ใช่ปะขึ้นมาข้างบนนะครับจริงๆไม่มีปืนใหญ่แต่ว่าผมไม่ชินเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หรอกกูกูหาไม่เจอไว้ก่อนแล้วกันมันเลยไปแล้วที่เกียจเดินกลับ นี่ครับนี่ขึ้นมาวันนี้ แล้วก็รับไปให้หมดแล้วรับไม่ให้หมดเลยตรงนี้นะครับผม นี่ บางคนบอกว่าเนี่ยซื้อตะเกียงได้นะอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากซื้อตะเกียงมันเปลืองตังค์ถึงมันได้แค่ราคาสามร้อยแต่ว่า ถามจริง มันมืดเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันมืดจากอะไรนะมันก็สว่างแล้วดูดิค่อนข้างสว่างเลยนะเราผมนะดูสว่างสว่าง ไม่รู้ว่าจะซื้อตะเกียงไปทำอะไรกันนะคนดู อ่ะอันนี้ก็เป็นในถ้ำของโลกสองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยคนดูจุดฟาร์มผมนะครับนะย้ำนะว่าจุดฟาร์มผมนะ จุดฟาร์มที่ผมเอาไว้เปิด เอ เอฟ เค เนี่ยก็ ถ้าถ้าข้างล่างคนเยอะเนี่ยผมก็จะฟาร์มตรงนี้นะครับนี่แถวๆนี้เห็นไหมว่าหินมันก็ก้อนๆเป็นกองนี่แหละนะครับนี่ ตีทำหายเนี่ยอิเตี้ยนี่ฟาดแม่งเลย <laughs> หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้แล้วนี่มาหินก็ค่อนข้างเกาะกลุ่มค่อนข้างเยอะนี่ประมาณนี้ แต่ข้างล่างเนี่ยคนฟาร์มค่อนข้างเยอะว่ามันรวมข้างล่างเนี่ยมันจะมีหินเล็ก หินเล็กหินกลางแล้วก็หินใหญ่นะครับทำให้เราว่าฟาร์มค่อนข้างยากเวลาแบบว่าเราใช้ pickaxe หนึ่งหมื่นเนี่ย pickaxe หนึ่งหมื่นเราจะไม่สามารถขุดหินตรงนี้ได้เพราะว่า damage เราไม่พอนะครับผม แนะนำว่าถ้าอยากปล่อย เอ เอฟ เค ก็ ข้างบนดีกว่านะข้างล่างอ่ะได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าบังเอิญบังเอิญไอหินหายที่โผล่มาเนี่ยก็ ทำใจนะครับผม <laughs> ขุดไม่ได้นะ โอเคแล้วก็ทำไปแล้วฟาร์ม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 ไป เนี่ยเอาจริงตรงนี้ก็ถือว่า late game นะไอ้กลางกลางเกมไม่ได้ถือว่ากลางเกมแล้วนะครับ เราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับจนได้แบบ อ่า pickaxe ราคาแสนห้าไม่ก็แสนสองนะครับผมแล้วก็ทำการให้เรามานี้ครับนี่ มานี้เลยนะครับเพื่อจะไป จุด end game ของจริงนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่คนที่กำลังออมุงอยู่นี่นะ <laughs> จะมีเจ้าที่ประจำเซิร์ฟทุกรอบตรงนี้นะเจ้าที่ นี่แล้วเนี่ยจุด end game แล้วนะครับผม ก็ให้เราสามารถ โอ้ว่าจะขโมยแย่วะ เออใช่เกมนี้เวลาไม่เคยตีอยู่ก็เราไม่มาขโมยแรกก็ได้นะคนดู <laughs> แต่เมื่อกี้ลองเผื่อมันได้บางครั้งก็ได้ก็งงบางครั้งมันก็ได้นะผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันได้ยังไงไม่รู้เนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดที่ end game แล้วนะก็มีหินแบบ ปานกลางขึ้นไปแล้วนะครับจะมีหินใหญ่หินกลางหินใหญ่แล้วก็หินพิเศษนะ ก็คือหินที่ติด ติดแมกมาแบบเนี้ยนี่ก็ขุดอยู่เห็นไหมเนี่ยไอ้นี่นี่ขโมยเลย อันนี้ของดีอันนี้ของดีนะอันนี้ของดี ดูกันว่าได้อะไรนะครับ นี่เลย ปอง ปอง เนี่ยแค่นี้ก็ end game แล้วเราก็ปล่อยไปเลยครับแล้วแต่ what <laughs> โดนมอนตีตายไปแล้วเอ้ยนี่ไงลูกตา <laughs> แต่ลูกตาเฉย เอาเรื่องนะเนี่ย แค่นี้แหละคนดูเกมเนี้ยนะครับ นายผมบอกนะว่าคลิปที่แล้วจริงๆเราเล่นไปแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็รู้ทุกอย่างแล้วแหละนะว่าเกมไม่มีอะไรเลยนะครับนะที่เหลือแค่แบบว่า ไปคราฟของแหละว่าอยากได้อะไรนะครับนะ โอเคก็แค่นี้ประมาณนี้รายการแล้วก็ดูไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุกรูไอ้น้องรัก